สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับมื้อนี้ก็ มาอยู่ที่ หนองหานครับหนองหานอำเภอกุมภวาปีจังหวัด อุดรธานีครับ มาเบิ่งสะดุ้งครับ สะดุ้งกระดอกกระเดี้ยขนาดครับ เป็นหมื่นๆครับเทื่อแรกนึกว่าเป็นร้อยครับไปเห็นหม้องเดียวพอขับอ้อมเบิ่งหนองหานแล้วป๊อด หลายขนาดครับ กระดอกกระเดี้ยครับสะดุ้งเพิ่นเตรียมไว้ครับเตรียมไว้หน้าฝนตอนนี้ฝนบ่ทันมาครับ บรรยากาศดีมากครับเสียงเขียดฮ้องจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กครับ อันนี้ก็เป็นทางเป็นคลองครับคลองน้ำมัน น้ำไหลมาจากหนองหานครับหนองหานจะอยู่ทางนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดี5คนดูครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งครับ อันนี้หนองหานกุมภวาปีนะครับจังหวัดอุดรธานีครับ สะดุ้งเพิ่นเตรียมท่าน้ำครับ กระดอกกระเดี้ยอีหลีเกิดมาบ่เคยพบเคยพ้อบ่เคยเห็นครับหลายกะด้อ นี่ผม มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งที่ผมมาเมื่อกี้นี่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง แฮ่งหลายกว่านี้ครับ Hello DT หยัง Vlog DT DT ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ8คนดูกระดอกกระเดี้ยอีหลี ทางนี้ก็บ่คักปานใดครับเพราะว่าทางนี้เพิ่นมันจะออกไปจาก สะดุ้งท่าน้ำครับกระดอกกระเดี้ย เบิ่งครับกำลังเตรียมไว้ครับ ถ้ามีโดรนคือสิคักแรงครับหนองหานครับสะดุ้งเป็นหมื่นๆครับ หม้องหนองหานที่เขามาเที่ยวทะเลบัวแดงอะนะครับบัวแดงตอนนี้ก็ บ่ทันได้ออกครับบัวแดง เพิ่นว่าหน้าหนาวพู้นนะครับจั่งสิมีดอกครับจั่งสิบาน ช่วงนี้ก็มีแต่ รากมีแต่เหง้ามันครับบัวแดง ทีแรกนึกว่าน้อยๆครับเดี๋ยวเบิ่งคือน้อยๆแต่พอขับอ้อมเบิ่งแบบกว้างเลยครับ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งน้อบัดนี้ คอมเมนต์ก็ได้เด้อครับคอมเมนต์ได้ครับบอกเสียงชัดบ่ ภาพเป็นจั่งใดเสียงเป็นจั่งใดครับ กระตุกอยู่บ่ครับ อันนี้สิไลฟ์จักประมาณ จัก10นาทีก็เอาเนาะ จัก10นาที15นาทีครับ หลายอีหลีครับเป็นหมื่นๆครับขับรถอ้อมเมื่อกี้นี่โอ้ยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ลืมคาวไปมาคิดได้ก็ตอนมืดแล้วครับ น้ำบ่ทันขึ้นอู้เหยียบน้ำ โอ้โฮ โอ้โฮน้ำสอดเกิบ เบิ่งติล่ะครับ คักกะด้อกะเดี้ยครับบ่แม่นน้อยๆครับฮ้ายกว่าเครนฮ้ายกว่าแมคโครอิหยังจักอย่าง เสียงชัดอยู่บ่ครับนี่เสียงกับภาพเป็นจั่งใดน้อคอมเมนต์บอกผมแหน่ครับ กะด้อกะเดี้ย อู้ เกิดมาบ่เคยพบเคยพ้อสะดุ้งกะด้อกะเดี้ยปานนี้ เห็นได้ยินแต่เขาเว้าครับ น้ำบ่ทันมีครับ เวียงชัยวันตา น้ำบ่ทันมีครับ ขอบคุณ DT DT โอเค DT Thank you มากๆ DT ขอบคุณครับ เวียงชัยวันตา น้ำบ่ทันมีครับ ปีนี้เพิ่นท่าน้ำอยู่ครับ เพิ่นกะว่าถ้าคุยกับเพิ่นมาหว่างบ่ายนี้เพิ่นบอกว่า ถ้าบ่สิ้นเดือนก็ต้นเดือนหน้าครับ เพิ่นว่าปีนี้อยากช้าจักหน่อยครับ น้ำแห้งอีหลี แต่สะดุ้งเพิ่นเตรียมพร้อมเบิดแล้วครับ เกิดมาบ่เคยพบเคยพ้อครับ สะดุ้งหลายปานนี้ เป็นหมื่นๆครับเพิ่นว่า อ้อมหนองหานนี่ มีหลายหมู่บ้าน มีสองอำเภอครับ หนองหานนี่บ่แม่นหนองหานสกลนะครับ เป็นหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับ นะครับ เสียงเขียด โอ้ บรรยากาศ แจ๊กๆ ตอนนี้คนก็เมือเบิดแล้วครับ <laughs> บ่ได้เว้า บ่ได้คุยให้เบิ่งนะครับ พู้นครับ มันก็สิเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ตามทางตามหยังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สุดอ้อมหนองหานนี่แหละครับ เกิดมาบ่เคยพบเคยพ้อ ก็มีแต่สะดุ้งใหญ่นะครับ สะดุ้งแบบ โอ้ อลังการมาก คันสะดุ้งน้อยเพิ่นก็เอาไว้ทางข้างจั่งซี้นะครับ เอาไว้ทางนอกหนองหานนะครับ <laughs> ผู้บ่าวปากหมาอยู่ไสน้อครับ <laughs> ผู้บ่าวปากหมาอยู่แถวนี้บ่ ผู้บ่าวปากหมา ผมล่ะบ่รู้ว่าผู้บ่าวปากหมาอยู่นี่ครับ เออ พู้นล่ะครับ น้ำขึ้นจั่งสิมาครับ น้ำบ่ทันมากอยู่ แม่นครับ แม่นครับ น้ำบ่หลายครับ เบิ่งจะมีแต่ป่าผือป่าอันนี้ครับ เต็มอยู่ แต่ว่าสะดุ้งเพิ่นน่ะพร้อมเบิดแล้วครับ คักอีหลีครับ เกิดมาผมบ่เคยพบเคยพ้อ หาก็เห็น หาก็พ้อนี่ล่ะครับ อันนี้ผมมาอยู่เลยบ้านกระเดียมบ่ กระเดียมมานิดหนึ่งครับ ท่ากระเดียมมานิดหนึ่งครับ ผู้บ่าวปากหมา โอ้ย ชื่อยูทูบก็ได้ เริ่มมืดแล้วครับ บรรยากาศ หลงอยู่บ่ครับ ผมอ้อมหนองหานเด้ครับ ก็คือสิหลงอยู่ แต่ว่าผม เออ ท่าบ้านเดียมครับ แม่นๆครับ ท่าบ้านเดียม กลางเว็นบ่ได้ไลฟ์สดให้เบิ่งครับ กลางเว็นนี่ก็คักขนาด บรรยากาศดีขนาดครับ คันมีโดรนมีหยังก็สิได้บินให้เบิ่งครับ แต่เสียดาย <laughs> หาเงินก่อนครับ หาทุนก่อนสิซื้อโดรนบินให้เบิ่งคักๆเบิ่ง แต่สุดยอดอีหลี เป็นหมื่นๆเนาะ สะดุ้งกะด้อกะเดี้ย มีแต่สะดุ้งใหญ่ เกิดมาบ่เคยพบเคยพ้อครับ นี่ครับ ผู้บ่าวปากหมา ขับรถอ้อมนี่มันไปฮอดไสครับ มันอ้อมได้อยู่บ่ครับนี่ แต่ว่าเขาเฮ็ดทางใหม่อยู่เดะครับ คอมเมนต์บอกผมแหน่ครับ ผมมาบ่รู้จักนี่ก็ย้านหลงอยู่แต่ว่าให้เกาะหนองหานไว้นะครับ เกาะรอบหนองหานไว้พยายามบ่เลี้ยวออกหมู่บ้านนะถ้าเลี้ยวออกหมู่บ้านย้านหลงครับ อ๋อครับเดี๋ยวผมสิอ้อมไปหม้องเก่าล่ะครับอ้อมได้เบิดว่าซั้น6 นาทีแล้วเหลืออีก4 นาที ผมสิออกทางบ้านโนนน้ำย้อยอิหยังนี่ล่ะครับ โนนน้ำย้อยแม่นน่าจะบ่ผิดนะครับโนนน้ำย้อย มาเห็นบ้านเดียมครับก็เลยคิดพ้อว่าโอ้ลืมไลฟ์สดให้เบิ่งมื้อนี้บ่ค่อยมีแดดครับบ่ค่อยมีแดดเบิดมื้อเลย ถ้ามีแดดนี่สิให้เบิ่งดวงอาทิตย์ตกครับนี่มันตกทางนี้เห็นบ่ แบบสวยงามเลยครับนี่ อาทิตย์ตกแล้วตอนนี้ก็จักทุ่มแล้วนี่ทุ่มกว่าๆแล้ว เฮ้ย6 โมงกว่าแล้วมันสิทุ่มหนึ่งแล้วบ่นี่ แต่ว่ายังเห็นแสงอยู่ครับบรรยากาศดีขนาด หนองหานเกิดมากำลังเคยมาเทื่อแรกได้ยินแต่เขาว่าครับเทื่อแรกนึกว่าสิน้อยกว่าสกลเพิ่นว่าบ่แม่นครับอยู่เพิ่นว่าอยู่นี่ใหญ่กว่าเออโนนน้ำย้อยครับ ครับแม่น ผมมาแต่พู้นล่ะผมสิไปเข้าไปโนนน้ำย้อยพู้นล่ะครับ ไกลบ่ โอ้ไกลอยู่เดะว่าซั้นฮ้วยๆสิอ้อมได้บ่เดะนี่ คักอีหลี เดี๋ยวน้ำขึ้นพ้อกันครับผู้บ่าวปากหมา น้ำขึ้นสิมาใหม่ครับ ตอนนี้ก็เบิ่งบรรยากาศเบิ่งสะดุ้งไปก่อนตอนนี้ก็มืดแล้ว บ่เห็นแล้วครับ สุดยอดอีหลีเกิดมาผมก็บ่เคยเห็นครับก็เห็นโอ้เสียดาย คิดบ่พ้อว่าสิไลฟ์สดให้ทุกคนได้เบิ่ง น้ำขึ้นพ้อกันครับผู้บ่าวปากหมาครับ ฮ้วยตั้ง24 25คนเบิ่งบ่ มีคนคอมเมนต์ให้ผมเลยบ่นี่ <laughs> ผู้บ่าวปากหมาผู้เดียวกับ DT โอ้ DT thank you มากๆครับ DT ปลาหลายขนาดครับเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่า ช่วงหน้าน้ำเนี่ย เพิ่นบอกว่ามันสิขึ้นแบบโอ้เป็นขาวๆเลยเพิ่นว่ายามมันขึ้นคักๆนี่มาฟังเสียงมันร้องเลยเพิ่นว่า วุฒิชัยจันทแจ่มอ๋อครับ ว่าปากหมาวุฒิชัยจันทแจ่มเดี๋ยวหน้าน้ำพ้อกันครับ เดี๋ยวจะพามานั่งเบิ่งสะดุ้งแถวนี้แหละครับ เพิ่นว่าช่วงปลาขึ้นนี่โอ้ถามมาเบิ่งโลดเพิ่นว่าเป็นขาวๆอยู่ฟังเสียงมันร้องโลดเพิ่นว่า ยามบางคนนี่เขาจะเอาพี่เอาน้องมาตึกแล้วก็มานั่งเล่นนั่งกินข้าวกินน้ำเบิดมื้อเบิดคืนนี่ครับ หาแนวมากินมาสู่กัน ปิ้งปลาย่างปลาหยังก็ว่าไปครับ มืดครับเริ่มมืดแล้ว เบิ่งดวงอาทิตย์ตกครับ ดวงอาทิตย์ตกที่หนองหาน ไกลโนนน้ำย้อยครับตอนนี้ เสียง โอเคครับก็ปิดคลิปไว้ส่ำนี้ครับ มืดแล้วครับ 10 นาทีพอดี ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งครับ ขอบคุณ 24 25 คนดูไลค์โอ้เบิ่งหลายขนาด ไลค์เทื่อที่ หลายเทื่อแล้วครับ แต่ว่า คนเบิ่งก็ หลายครับ 24 25 คนถือว่าโอเคเลยครับ คักก็ดี มาน้ำขึ้นพ้อกันครับ โอเคครับ ดีครับ